สวัสดีครับ มาพบกับช่อง King Channel วันนี้เรา มาตัดผมทรงนักเรียนกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง มาแกะกระดุมออก แล้วก็ พันผ้าพันคอนะครับ เตรียมที่จะตัดผมกันนะครับ แกะกระดุมเสร็จแล้วพันผ้าพันคอเสร็จแล้วเราก็เอาผ้ามาคลุมนะครับ ครับ ใส่ให้พอดีพอดีนะครับ เราวันนี้เราจะมา บอกวิธีขั้นตอนการตัดผมทรงนักเรียน ก่อนอื่นนะครับ เรามาไถไกด์ไลน์ด้านข้าง ไถขึ้นให้เป็นขอบขอบด้านข้างก่อนนะครับ ค่อยๆไถหา guideline ก่อนครับ ค่อยดันดันจากด้านล่างขึ้นไปเบาๆ ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ ถ้าเราตัดบ่อยๆเราก็จะเคยชินนะครับ สำหรับท่านที่กำลังจะฝึกตัดผม หรือ เพื่อเป็นความรู้ประดับความรู้ไว้เพื่อเอาไว้ตัดบุตรหลานของท่าน ครับ ตัดดันขึ้นไปเก็บให้รอบหัวแล้วนะครับ แล้วเหลือส่วนบนไว้ ดันให้เป็นขอบๆเลยครับสำหรับ ช่างที่ฝึกใหม่หรือ ใครที่สนใจที่ฝึกหัดตัดทรงนักเรียนนะครับ เผื่อไว้ตัดให้น้องๆลูกๆที่บ้านได้นะครับ ครับ ดันขึ้นไปครับ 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 เศษนิดๆหน่อยๆเดี๋ยวเรามาเก็บทีหลังได้ ดันขึ้นไปให้เป็นขอบๆรอบหัวเลยครับ ดันขึ้นไปเลยครับ ดันขึ้นไปเลยครับ นั่นแหละ นั่นแหละครับ เรามาเก็บส่วนบนกันนะครับ ใช้หวีรอง แล้วค่อยๆเก็บเป็นแถวๆไป หรือบางคนอาจจะเก็บช่วงขอบๆก่อนกันได้นะครับ เอาหวีวาง แบตเตอเลี่ยนไถหวีวางแบตเตอเลี่ยนไถไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเก็บ พยายามกระดก กระดกหวีขึ้นหน่อยนึงให้ปลายมันขึ้นหน่อยนึงถ้าไม่งั้นอ่ามันจะตกหวีแล้วมันก็จะแหว่ง แบตเตอเลี่ยนไปหวีไปแบตเตอเลี่ยนไปหวีไปแบตเตอเลี่ยนไปท่องไว้นะครับหวีไปแบตเตอเลี่ยนไปหวีไปแบตเตอเลี่ยนไป อ่ามาอีกด้านหนึ่งก็ตัดเหมือนกันครับ จะซ้ายไปขวาขวามาซ้ายก็เหมือนกันครับอ่าหวีไปแบตเตอเลี่ยนไปหวีวางแบตเตอเลี่ยนไปหวีวางแบตเตอเลี่ยนวางอ่านั่นแหละครับท่องไว้ อย่าลืมกระดกหวีไว้นิดนึงนะครับถ้าไม่กระดกหวีอาจจะตกหวีแล้วก็แหว่งแล้วก็จะมาเก็บ ที่หลังมันจะลำบากนะครับ ค่อยๆไล่ไปครับไล่เป็นหน้ากระดานนะครับ อ่าถ้าช่างที่ชำนาญ แล้วก็อาจจะเอาตัดตรงนู้นทิ้งตรงนี้ทิ้งก็ได้นะครับเพราะเรารู้ว่าเราจะเอาตรงไหนออกเท่าไหร่ แต่ช่างยังไม่ชำนาญต้องตัดเป็นหน้ากระดานนะครับ กำหนดแถวเลยแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามครับ เดี๋ยววันหลังมาผมจะมาบอก วิธีการตัดแบ่งเป็นส่วนๆให้ให้ฟังให้ได้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็นวิธีการตัดผมของร้าน King Barber โดยช่างผู้ชำนาญการแล้ว ก็จะตัดด้านล่างเสร็จแล้วก็มาค่อยมาตัดด้านบน แต่อย่าลืมงัดหวีนะครับงัดหวีขึ้นหน่อยแล้วก็ตัด อ่าคราวนี้ก็มาเก็บ ด้านบนเสร็จแล้วก็มาเก็บส่วนข้างล่างเก็บเศษที่เรายังตัดไม่หมดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องพยายามไถไปใหม่นะครับ เรามาตัดที่หลังได้ค่อยๆเก็บ อันไหนสูงๆต่ำๆเรามาเก็บที่หลังได้ค่อยๆมาเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง อ่าตอนนี้เรามาเก็บ ส่วนด้านบนโดยใช้หวี แล้วใช้กรรไกรค่อยๆซอยออกทีละนิดทีละนิด เก็บส่วนที่เกินนะครับอันนี้เขาเรียกเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง ก่อนที่เราจะส่งงาน ค่อยๆนะครับค่อยๆใจเย็นครับไม่ต้องรีบ ตัดใหม่ๆอ่ะ อาจจะใช้เวลานานมากแต่ถ้าเรารู้ว่าเราจะเอาออกแค่ไหนและแค่ไหนพอ มันก็จะเร็วเร็วและเราจะทำงานเร็วขึ้น ใหม่ๆก็ช่างใหม่ๆอาจจะตัดช้าทุกคนนะครับไม่มีใครตัด เร็วหรอกครับ ต้องใจเย็นค่อยๆฝึกจนมันชำนาญ ช่างก็จะเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกเศษขนอ่อนอะไรเงี้ยที่บางทีเราแบตเตอเลี่ยนตัวใหญ่ไถไว้ก่อน แล้วก็ยังเก็บไม่หมด ค่อยๆเก็บนะครับ ตามขมับตามอะไรนะครับ จุดลูกแก้ว เก็บทั้งซ้าย เก็บทั้งขวา อ้าว เรามาเก็บนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆนะครับ เด็กคนนี้อ่าด้านหน้าเขาจะมีฝันนิดๆนะครับ เป็นหมุนๆ ก็จะค่อยๆเก็บ ขึ้นไปครับ ใจเย็นครับ ค่อยๆ ใช้กรรไกรช่วยได้นะครับ ถ้าเป็นงานพวกละเอียดละเอียดหน่อยก็จะส่วนมากเราจะใช้กรรไกร ต่อท้าย ใช้แบตเตอรี่เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรค่อยๆเล็ม แล้วก็ปัดทำความสะอาด เช็คดูเนื้องานว่า ตรงกับที่เราต้องการหรือยัง ขาดนิดๆหน่อยๆแล้วก็มาเก็บนะครับ ค่อยๆใจเย็นครับ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว แต่ถ้าเราเร่งตัดเร่งตัดเหนื่อยด้วย แล้วบางทีอาจไม่ใช่ถูกจุดที่เราจะตัด มันก็จะเสียเวลา อ่า อันนี้เสร็จแล้วนะครับ สำหรับทรงนักเรียน เราก็มาปัดเศษที่คอ แล้วก็มาเก็บความสะอาดที่คออีกทีหนึ่ง ใครที่ ชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง King Channel อย่าลืมติดตามลุงคิงนะครับ บ๊ายบาย